สวัสดีค่ะ คุณสรยุ้ยดิฉันสายสวรรค์เขียนยั่วขณะนี้พวกเราและทีมงานได้รับการแจ้งข่าวมาว่ามีการแพร่ระบาดของเชื้อโนดูไปทั่วอาคารอปรแล้ว และขณะนี้มีผู้รอดชีวิตเหลือเพียงคนเดียวเท่านั้น อยู่บนชั้น สิบแปด ภาควิชาปรสิตวิทยา ซึ่งดิฉันและพลตำรวจพลพล จะขึ้นไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้ค่ะ และเราได้มีอาวุธใหม่ล่าสุด ซึ่งทำมาเพื่อกำจัดเชื้อโนดูโดยเฉพาะ คือ บี บี กัน ไปกันเถอะค่ะ
ทางนี้ครับ ลิฟต์ใช้ไม่ได้ บันได
บันได
ทางนี้ครับ ระวังนะครับ
ระวังนะคะ
ทางนี้ครับ
อะไรนะคะเราไม่ได้รับการแจ้งมาว่าผู้ที่ติดเชื้อโนดูจะกลายเป็นซอมบี้หมดเลยค่ะแย่แล้วค่ะ
เสียชีวิตแล้วครับ
ไปกันเถอะค่ะ
ครับ
ตามเลยค่ะ เสียชีวิตแล้วค่ะ ขณะนี้บรรยากาศของเราเลวร้ายมากค่ะ ไม่ต่างจากภาพยนตร์เรื่อง Resident Evil เลย
ไม่มีห้องไหนเปิดเลยครับ
แล้วผู้รอดชีวิตอยู่ที่ไหนกันคะเนี่ย
ได้รับแจ้งข่าวมาว่าอยู่ในห้องนี้นะครับ ห้องสุดท้ายแล้วครับ น่าจะเป็นห้องนี้ครับ
เชิญเลยค่ะ
คุณครับ
ขอโทษนะคะ
คุณครับ
คุณคะ
เรามาช่วยแล้วนะครับ
คุณคะ
คุณครับ
คุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ อย่าเข้ามานะ
เราเรามาช่วยนะครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
รีบไปกันเถอะครับ
รีบไปกันเถอะค่ะ
ระวังนะครับ ระวังนะครับรีบไปเลยครับก่อนที่เราจะมามากกว่านี้ เฮ้ย เฮ้ย
รีบรีบไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ หนีไปเลยครับหนีไปเลยครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเองครับเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว บีบีแบตหมด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย เฮ้ยหนีไปเลยครับหนีไปเลยครับ
ไม่เป็นไรคะเราต้องรีบไปนะคะไปกันเร็วค่ะ
ส่วนฉันทุกอย่างวันนี้โอเค ไม่เห็นต้องแซดอะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ถึงเธอจะหายไปแต่ฉันยังหายใจ ถึงเซก็ไม่นานหรอกอีกเดียวมันก็ลืม เธอเจอใครดีฉันก็ดีใจก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันทิ้งทิ้งฉันไว้มันก็ดีมันก็ดีได้ฟรีอีกครั้ง ใจแต่คงไม่โทษใครที่ไหนเพราะเสียหลักไปรักเองให้เธอโชคดีส่วนฉันทุกอย่างวันนี้โอเค โอเค ไม่เห็นต้องแซดอะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright ไม่เห็นต้องแซดอะไรอะไรมากมายไม่กลัวอยู่แล้วยังไงยังไงไม่ตายแต่ก่อนคำนี้ไปเลยให้ดังดัง It's alright Just say it, just say it, it's alright.
พวกเรา ซอมบี้เดอะสตาร์